ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ก็จะมาชวนหมักปลาไว้ค่ะ หมักปลาไว้เพื่อว่าเวลาเราจะนึ่งกินกับผักกับแจ่วใช่ไหมก็จะง่ายๆปลาเราก็จะอร่อยอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราหมักไว้เลยเนาะ เราไปดูกันนะคะหมักยังไงค่ะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูกันนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะพอปลาตะเพียนเนาะเราได้มาเยอะๆใช่ไหม เราก็มาแผ่ ล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดแผลให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหมักปลาไว้สำหรับ ไว้นึ่งกินเนาะ หมักอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานๆได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเราก็เริ่มหมักเลยนะเมย์ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ทุกตัวเลย ใส่ชูรสหน่อย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่เกลือให้เขาออกเค็มหน่อยๆนะไม่งั้นรสชาติปลาเขาก็จะจืดไปใช่ไหมคะตอนเราไปนึ่ง นี่ค่ะ ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่ผงปรุงรสนะคะมากน้อยแล้วแต่เราต้องการเลยนะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทำเหมือนเดิม เวลาเราได้ปลาตะเพียนมาเนี่ยเมย์ซื้อมา โลละ40 บาทคุณผู้ชมแพงหรือเปล่า แต่ว่าตัวก็ไม่ได้ใหญ่ ทั้งหมดนะก็มีตัวเล็กๆค้าเขากันไปบ้างค่ะ มีเกลือนะคะ เดี๋ยวเราก็หมักรวมกันไว้ก่อนเนี่ยเนาะ คือผงรสดีกับผงชูรสเมย์ก็ไม่ได้ใส่ทุกตัวนะเพราะว่ามันก็จะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้ากันนะมันก็จะเข้ามาอยู่ละ แต่ใส่เกลือทุกตัว คือถ้าเกิดใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะผงชูรสกับรสดีเนี่ย แล้วแต่เราอะเนาะเรากินเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่หมักเลยเราไปนึ่งเลยได้ไหมคุณผู้ชมก็ได้ค่ะจิ้มแจ่วแต่ทีเนี้ยมันก็จะไม่นัวไม่แซ่บ นะคะ ปลาดีดีปลาสดๆเลยค่ะ ได้มาแล้วก็ เขาก็มาขายเราเลย แต่อย่าใส่มากนักนะเกลือเดี๋ยวจะเค็ม เนี่ยค่ะหมักไว้ ทานที่มีไข่แม่ก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ทั้งเกลือทั้งรสดีนี่แหละ ให้ตรงไข่เขาไม่จืดนะคะ เพราะว่าไข่มันจะจืดๆเนาะ มันจะมันๆจืดๆเฉยๆ แล้วก็ห่อเขาไว้ อันนี้ตอนทำหัวเละไปหน่อยค่ะ คือแม่ก็ไม่ใช่แม่ค้าปลานะ แต่ว่าก็พอทำกินได้ค่ะเนาะ ทำกินเองอะไรเงี้ยนะ เราทำเองก็จะมีบ้างที่ไม่สวยงามนะคะ แต่เรากินเองเราก็กินได้อยู่เนาะ คุณผู้ชมลองทำนะ วิธีทำปลาแม่ก็ทำให้ดูละ เนี่ยค่ะ แม่ก็ล้างมือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเรียงใส่กล่องไว้นะ เนี่ยค่ะ ตอนเราจะหมักใส่กล่องเนี่ย เราพับไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องแช่ใต้ช่องแข็งอะค่ะ ก็อยู่ได้นานนะคุณผู้ชม ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เพราะว่าปลาเราก็หมักแล้วเนาะ เนี่ยเราไม่กางไว้อย่างนี้นะ เราพับไว้ เพราะว่าความอร่อยเขาจะยังอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ ก็เต็มกล่องละ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ แล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยง่ายๆเลย เราก็จะมีปลาหมักไว้สำหรับนึ่งกินได้นานเลยนะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ไม่ยากเลยค่ะ เวลาจะใช้เราก็หยิบมาทีละตัวมานึ่งเนาะ ใส่กับผักนะคะ เมย์ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถูกใจก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ